สวัสดีครับผม วันนี้นะครับ ได้มา พาพี่น้องนะครับมาดูควายวัวนะครับวัวซึ่งป้าเขานะครับอยู่จังหวัดชัยนาทนะครับอำเภอ มโนรมนะครับอยู่ หางน้ำสาครนะครับผมท่านไหนอยู่ละแวกใกล้เคียงนะครับกำลังหาวัวเลี้ยงนะครับในช่วงหน้านี่แหละหน้านี่แหละช่วง หญ้า นะครับมีทุ่งนาให้เลี้ยงอย่างเงี้ยนะครับหน้าช่วงนี้ก็ เอาไปเลี้ยงกันนะครับผมท่านไหนที่มีพื้นที่นะครับผมเอาไปเลี้ยงได้เลยนะครับสายบามัน นะครับเป็นลูกผสมเนาะลูกผสมบาซิน บาซินกับบามันเนาะ
มีวัวล้นเขาล้นอยู่สี่ตัว
เนี่ยประมาณนี้นะครับผม
ตัวนี้
แม่นี้ก็ ท้องแล้วเนาะ ท้
ผสมไปแล้ว
องผสมกับ พ่อบาซินนะครับ
ผสมประมาณ มาแม่นผสมประมาณ
พ่อผสมบามันใช่ไหม
ประมาณแดง
บามันแดงนะครับ
ผสมประมาณแดงไว้แล้ว
ซึ่ง ผสมบามันแดงไว้แล้วนะครับผมเนี่ยให้ดู นะครับ ได้ยินข่าวว่าจะยกชุดเนาะป้ายกชุดเท่าไหร่ครับ
ยกชุดอะไร150,000
150,000นะครับแล้วก็เรามาดูว่ามีตัวไหนบ้างนะครับเดี๋ยวหนุ่มเกษตรจะให้ดูนะครับควายตอนวัวตอนนี้นะครับราคาน่าซื้อมากนะครับท่านไหนมีทุนท่านไหนมี ต้นทุนนะครับซื้อไปเลี้ยงนะครับแล้วก็ เจ้าเนื้อดีนะครับเนี่ยประมาณนี้ อันนี้ท้องแล้ว อันนี้ มีลูกติดยังครับ แม่นี้
ลูก
ลูกติดนี่ ก็ขายลูกติดทั้งสามแม่เนี่ย
พูดง่ายๆก็คือซื้อสองได้สามไหมแม่นี้
สามแม่สามลูก
แม่มีลูกมีแม่สามตัวแต่ลูกติดทั้งหมด
สามแม่สามลูก
พูดง่ายๆนะครับผม โคมนะครับก็คือแม่ลูกติดหมดเลย นะครับป้าเขานะครับจะขายยกชุดนะครับมีทั้งหมด6ตัวนะครับพี่เพื่อน แล้วก็น่าเลี้ยงมากดูหนังย่นเลยนะครับเนี่ย
แถมผสมแล้วในท้อง
มาลูกมา ผสมด้วยในท้องด้วยนะครับเนี่ย สวยๆนะครับ อันนี้ ไม่มีเขานะไม่มีเขา
เขาโล้นเขาโล้น
เขาล้น เนี่ยเนื้อหนังดีนะครับเชื่องดีด้วยนะครับผมขี้เล่นด้วย นี่ นะครับ เปิดไว้นะครับ6ตัวนะครับไม่รวมแม่นี้นะพี่เพื่อนนะครับไม่รวมแม่บาซินแม่นี้นะครับแม่นี้เขาได้ยินว่าเขาฝากมาเลี้ยงเองนะครับแต่จะมีแค่แม่นี้นะครับ ป้ามาชี้ให้หน่อยว่า แม่นี้ลูกเขาตัวไหนครับเนี่ย แม่ขาวเนี่ย ชนไหมเนี่ย เชื่องนะครับเชื่องดี
พวก นี้ไหม
น่าเลี้ยงมาก
อีขาวนี่นุ่น ลูกตัวผู้
แม่ขาวนี้นะครับติดท้องด้วยนะพี่น้องติดท้องด้วยครับผม
ลูกตัวผู้ มีอันนี้ท้อง
อันนี้ติดท้องแล้วท้องประมาณ6 เดือนใหญ่ไอ้กี่
ไม่ถึงประมาณ3 เดือน
3 เดือนนะครับท้อง3 เดือน
แล้วก็นี่ลูกมัน
เดี๋ยวมาดูลูกเขา มาดูลูกนะครับ
นี่ลูกมัน
นี่คือลูก
ของไอ้ตัวขาว
จากพ่อตัวไหนครับ
ไอ้กับผสมบะมันแดงไว้
ผสมพ่อมามั่นแดงไว้นะครับผมหัวล้นเดี๋ย
แต่ หัวโล้นเหมือนกัน
วจะพาดูลูก โอ้โหถ้ามีทุนนะครับ เนี่ยแนะนำเลยนะครับ แนะนำชุดนี้เลย คือสวยมาก นะครับนี่คือลูกเขานะครับลูกแม่ขาวนี่ ดูนะครับความสูงน่าจะ130นะครับ130เอ้ยร้อยเท่าไหร่ประมาณ125หรือ 130ได้ไหม
สวย สวย
หุ่นสวยนะครับ พ่อแดงนะครับ ส่วนเนี่ยแหละประมาณนี้แหละนี่คือ
แล้วอีนั่นลูกอีนวลโน่นน่ะอีตัวแดงตัวเมียโน่นน่ะ
นี่นะครับ
เขาล้นเหมือนกันน่ะ
นี่คือลูกแม่นี้ ลูกแม่นี้
นั่นหรอก
แล้วก็แม่แดงแม่แดงตัวไหนป้าแม่แดง ลูกตัวแดงนี้เป็นแม่แดงนั้นนะ
อีฝั่งโน่นอีนวล
อ๋ออีนวลอ๋ออีสีนวล
อีแดงน้อยอีแดงน้อยตัวเนี้ยแม่ลูกอีนวลโน่นเขาล้นเหมือนกัน
ตัวนี้นะครับจะเป็น ลูกเพศเมียเมื่อกี้ลืมบอกไปนะครับจะเป็นลูกเพศผู้นะไอ้แม่ขาวนี้
ลูกเพชรผู้
จะเป็นลูกเพศผู้นะครับผมเนื้อหนังนะครับย่นดีน่าเอาไปพัฒนานะครับถ้าไหนมีพื้นที่เลี้ยง เอาไปเลี้ยงได้นะครับผมเอาไปกินหญ้าแห้งเอาไปกินหญ้ากินฟางได้นะครับผมเนี่ย ส่วนแม่แดงนี้ นางสาวแดงนี้
อีแดงโน่นลูกอีนวลโน่น
เป็นตัวเมียเป็นเพศเมียนะครับเป็นเพศเมียเรามาดู
แม่ก็เขาล้นเหมือนกัน
นางนวล แม่นี้นะครับผมมีท้องติดยังมี
แล้วก็ผสมไปแล้วเหมือนกันนะผสมวันเดียวก็
ติด นะครับซื้อ2ได้3นะครับผมพี่เพื่อนนะครับ
ผสมไปแล้ว
พี่น้องเกษตรกรนะครับผม ที่กำลังหาวัวเลี้ยงนะครับซื้อไปคุ้มนะครับ ยกชุด เท่าไหร่นะ150,000
150,000แล้วอีก
150,000สมมติว่าถ้าแบ่งป้าจะขายไหม ถ้าสมมติว่าเขามาแบ่งคู่อย่างเงี้ย
แบ่งก็มาดู
แบ่งก็มาดูเอาโทรคุยกันเอาเนาะ
โน่น
โทรคุยกันเอา
อีแม่แดงโน่นอีแดงประมาณ คู่โน่นอีกแม่ลูก
ไปดูกัน
ไอ้นั่นแม่มันลูกมันจะเป็นงัวนางแล้ว
แม่นางนวลนะครับจะเป็นลูกสีแดงเพศเมียนะครับผมส่วนแม่ขาวแม่แรกนั้นก็จะเป็นลูกเพศผู้ นะครับผม
แต่อีเนี่ยมันเป็นลูกมันป่วยเป็น
อีด้วนล่ะ
lumpy skin เนี่ยรอดตายเนี่ยหางก็เลยด้วน
ลูกอีแดงเนาะ
ลูกอีแดงเนี่ย
อีแดงนี้
อันนี้
แดง
เนี่ยแดงนั่นแหละ
แดงนี้นะครับแดงนี้เนี่ยคู่กันเนี่ยท้ายคู่กันนี่ครับ
คู่กันนั่นแหละ เนี่ยแล้วลูกมัน จะเป็นงวนจะเป็น
เป็นอะไรนะ
มันจะเริ่มเป็นสาวจะเป็นสัตว์แล้วนะ แต่มันไอ้ที่มันเป็นอย่างนั้นคือมันเป็น lumpy skin ไง
ครับครับครับ
ทีนี้หางมันก็เลยขาด
แล้วทีนี้เป็นเพศเมียนะครับ
เพศเมีย
เพศเมียแล้วก็แม่เขา
แต่ อีแม่มันยังไม่นั่นเพิ่งจะคลอดลูกใหม่
ผสมยัง เพิ่งจะคลอดลูกใหม่แต่ลูกตาย
ลูกมันตาย
ลูกมันตายนะครับ
ออกกลางคืนเขาเหยียบกันแล้วมั้ง
ออกกลางคืนด้วย เนี่ยท่านไหนที่มองหาวัวที่สายพันธุ์ดีๆนะครับแนะนำเลยนะครับเป็นสายบรามัน
ประมาณ
ผสมอะไร
ไอ
ป้า
ไอหัวโล้นนะเขาเรียกอะไรก็บามันแท้ไม่ใช่หรือ
เป็นบรามัน
แต่เราผสมบามันไว้แต่มันออกมาเป็นอย่างนี้หมดอ่ะ
ดูนะครับ สวยมากแล้วก็เนื้อหนังมาดีนะครับหนังย่นๆมันจะตัวใหญ่นะครับจากพ่อบรามัน
โครงสร้างมันใหญ่ไง
โครงสร้างใหญ่แล้วหัวโล้นด้วยหัวไม่ได้ทำอะไรนะเนี่ย นะเดี๋ยวให้ดู
เขาก็
<laughs> ให้ดู
ไม่ได้จี้แต่มันเป็นโล้นเอง
หัวโล้นเองนะชอบเล่นด้วยนะครับผมชอบเล่นด้วย นี่คือ
ไอ้นี่มันกินกล้วยแต่เล็กมันก็เลยเชื่องคน
ลูกแม่ขาวนี้ นะครับท่านไหนต้องการนะครับแม่ลูก ซื้อ2ได้3นะครับ หรือว่าจะยก
จะ
6ตัวไปเลย
ยกฝูงก็ได้
นะครับ3แม่ นะครับ3ลูกเนาะ
อย่าดื้ออย่าดื้อ
แล้วก็อันนี้น่
ไอ้นี่น่าจะท้อง2 เดือน3 เดือน
าจะท้อง3 เดือนนะครับป้าเขาบอกนะครับผสมกับพ่อพามั่นแดง
ผสมบะมันแดงไว้
พ่อบรามันแดงไว้นะครับผม
แล้วผสมเทียม
แล้วที่จริงแล้วนะครับ เป็นวัวที่เป็นลูกผสมนะครับน่าเอาไปพัฒนาต่อน่าเอาไปเลี้ยงนะครับเกษตรกรพี่น้องพี่เพื่อนนะครับที่กำลังมองหาอยู่นะครับ
ดื้ออย่าดื้อ
นี่แหละถ้ายกชุดเลย150,000ราคาก็คือไม่มีเขาเรียกว่า
ไม่บอกผ่าน คือ
คือต่อรองไม่ได้นะครับ150,000ก็คือ
นั่นแหละไม่ได้บอกผ่าน
ไม่ได้บอกผ่าน นะครับผม ก็ประมาณนี้ นี่ ให้ลูกมาสวยด้วยนะครับ
น่ารักไหมฮะ
สวยมากน่ารักน่ารักเนี่ย <laughs> ดูดิ
ดื้อ
กำลังดื้อนะครับหนังย่นดีนะครับฝากนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้หนุ่มเกษตรด้วยนะครับผม
เนี่ยเอา
นี่คลิปนี้นะครับท่านไหนที่
ไว้ทำพ่อได้นะเนี่ย
ทำพ่อได้เนาะ
มันสวย
นี่ตัวนี้สวยสวย
มันสวย
เนี่ย จะแบ่งแยกก็ได้นะครับแล้วโทรมาคุยเดี๋ยวเอาเบอร์โทรดีกว่าอ้าวเบอร์โทร
083
083
960
960
4089
4089นะครับป้าต้อมนะครับเดี๋ยวหนุ่มเกษตรจะทิ้งไว้ใต้คลิปให้นะครับผม โทรมาสอบถามนะครับคุยกับป้าเขาถ้าจะแยกนะครับถ้าจะแยกแม่ลูกอย่างเงี้ยนะครับโทรมาคุย
แบ่งได้
ตกลงราคาแล้วก็มา เรื่องรถรับส่งนะครับก็ต้องตกลงกันค่าน้ำมันก็ต้องคุยกันนะครับผม ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้ไปถ่าย ควายที่ไหนนะครับผมก็มีเวลาก็เลยอยู่ข้างบ้านหนุ่มเกษตรพอดีนะครับก็เลยมาถ่ายให้ป้าเขานะครับเผื่อท่านไหนที่มองหาวัวสายพันธุ์
ประมาณ
สวยๆบามันนะครับเอาไปเลี้ยงหัวโล้นๆนะครับตอนนี้เขากำลังหากันหัวโล้นๆแล้วเนื้อหนังดีๆนะครับเนี่ยฝากไว้นะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับวัวอยู่จังหวัดชัยนาทนะครับอำเภอมโนรมนะครับ
หางน้ำตาคอน
หางน้ำสาครนะครับผมเดี๋ยว เบอร์โทรนะครับจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้นะครับ ได้มา พาพี่น้องนะครับมาดูควายวัวนะครับวัวซึ่งป้าเขานะครับอยู่จังหวัดชัยนาทนะครับอำเภอ มโนรมนะครับอยู่ หางน้ำสาครนะครับผมท่านไหนอยู่ละแวกใกล้เคียงนะครับกำลังหาวัวเลี้ยงนะครับในช่วงหน้านี่แหละหน้านี่แหละช่วง หญ้า นะครับมีทุ่งนาให้เลี้ยงอย่างเงี้ยนะครับหน้าช่วงนี้ก็ เอาไปเลี้ยงกันนะครับผมท่านไหนที่มีพื้นที่นะครับผมเอาไปเลี้ยงได้เลยนะครับสายบามัน นะครับเป็นลูกผสมเนาะลูกผสมบาซิน บาซินกับบามันเนาะ
มีวัวล้นเขาล้นอยู่สี่ตัว
เนี่ยประมาณนี้นะครับผม
ตัวนี้
แม่นี้ก็ ท้องแล้วเนาะ ท้
ผสมไปแล้ว
องผสมกับ พ่อบาซินนะครับ
ผสมประมาณ ผสมประมาณ
พ่อผสมบามันใช่ไหม
ประมาณแดง
บามันแดงนะครับ
ผสมประมาณแดงไว้แล้ว
ซึ่ง ผสมบามันแดงไว้แล้วนะครับผมเนี่ยให้ดู นะครับ ได้ยินข่าวว่าจะยกชุดเนาะป้ายกชุดเท่าไหร่ครับ
ยกชุดอะไร150,000
150,000นะครับแล้วก็เรามาดูว่ามีตัวไหนบ้างนะครับเดี๋ยวหนุ่มเกษตรจะให้ดูนะครับควายตอนวัวตอนนี้นะครับราคาน่าซื้อมากนะครับท่านไหนมีทุนท่านไหนมี ต้นทุนนะครับซื้อไปเลี้ยงนะครับแล้วก็ เจ้าเนื้อดีนะครับเนี่ยประมาณนี้ อันนี้ท้องแล้ว อันนี้ มีลูกติดยังครับ แม่นี้
ลูก
ลูกติดเนี่ย เราขายลูกติดทั้งสามแม่เนี่ย
พูดง่ายๆก็คือซื้อสองได้สามไหมแม่นี้
สามแม่สามลูก
แม่มีลูกมีแม่สามตัวแต่ลูกติดทั้งหมด
สามแม่สามลูก
พูดง่ายๆนะครับผม โคมนะครับก็คือแม่ลูกติดหมดเลย นะครับป้าเขานะครับจะขายยกชุดนะครับมีทั้งหมด6ตัวนะครับพี่เพื่อน แล้วก็น่าเลี้ยงมากดูหนังย่นเลยนะครับเนี่ย
แถมผสมแล้วในท้อง
มาลูกมา ผสมด้วยในท้องด้วยนะครับเนี่ย สวยๆนะครับ อันนี้ ไม่มีเขานะไม่มีเขา
ขอโลดขอโลด
เขาล้น เนี่ยเนื้อหนังดีนะครับเชื่องดีด้วยนะครับผมขี้เล่นด้วย นี่ นะครับ เปิดไว้นะครับ6ตัวนะครับไม่รวมแม่นี้นะพี่เพื่อนนะครับไม่รวมแม่บาซินแม่นี้นะครับแม่นี้เขาได้ยินว่าเขาฝากมาเลี้ยงเองนะครับแต่จะมีแค่แม่นี้นะครับ ป้ามาชี้ให้หน่อยว่า แม่นี้ลูกเขาตัวไหนครับเนี่ย แม่ขาวเนี่ย ชนไหมเนี่ย เชื่องนะครับเชื่องดี
พวก นี้ไม่
น่าเลี้ยงมาก
อีขาวนี่นุ่น ลูกตัวผู้
แม่ขาวนี้นะครับติดท้องด้วยนะพี่น้องติดท้องด้วยครับผม
ลูกตัวผู้ นี่อันนี้ท้อง
อันนี้ติดท้องแล้วท้องประมาณ6 เดือนใหญ่ไอ้กี่
ไม่ถึงประมาณ3 เดือน
3 เดือนนะครับท้อง3 เดือน
แล้วก็นี่ลูกมัน
เดี๋ยวมาดูลูกเขา มาดูลูกนะครับ
นี่ลูกมัน
นี่คือลูก
ของไอ้ตัวขาว
จากพ่อตัวไหนครับ
ไอ้กับผสมบรามันแดงไว้
ผสมพ่อมามั่นแดงไว้นะครับผมหัวล้นเดี๋ย
แต่ หัวโล้นเหมือนกัน
วจะพาดูลูก โอ้โหถ้ามีทุนนะครับ เนี่ยแนะนำเลยนะครับ แนะนำชุดนี้เลย คือสวยมาก นะครับ นี่คือลูกเขานะครับ ลูกแม่ขาวนี่ ดูนะครับ ความสูงน่าจะ130นะครับ130เอ้ยร้อยเท่าไหร่ประมาณ125หรือ 130ได้ไหม
สวย สวย
หุ่นสวยนะครับ พ่อแดงนะครับ ส่วนเนี่ยแหละประมาณนี้แหละ นี่คือ
แล้วอีนั่นลูกอีนวลโน่นน่ะอีตัวแดงตัวเมียโน่นน่ะ
นี่นะครับ
เขาล้นเหมือนกันน่ะ
นี่คือลูกแม่นี้ ลูกแม่นี้
นั่นหรอก
แล้วก็แม่แดงแม่แดงตัวไหนป้าแม่แดง ลูกตัวแดงนี้เป็นแม่แดงนั้นนะ
อีฝั่งโน้นอีนวล
อ๋ออีนวลอ๋ออีสีนวล
อีแดงน้อยอีแดงน้อยตัวเนี้ยแม่ลูกอีนวลโน่นเขาล้นเหมือนกัน
ตัวนี้นะครับจะเป็น ลูกเพศเมีย เมื่อกี้ลืมบอกไปนะครับ จะเป็นลูกเพศผู้นะไอ้แม่ขาวนี้
ลูกเพชรผู้
จะเป็นลูกเพศผู้นะครับ ผมเนื้อหนังนะครับย่นดีน่าเอาไปพัฒนานะครับถ้าไหนมีพื้นที่เลี้ยง เอาไปเลี้ยงได้นะครับ ผมเอาไปกินหญ้าแห้งเอาไปกินหญ้ากินฟางได้นะครับ ผมเนี่ย ส่วนแม่แดงนี้ นางสาวแดงนี้
อีแดงโน่นลูกอีนวลโน่น
เป็นตัวเมียเป็นเพศเมียนะครับ เป็นเพศเมียเรามาดู
แม่ก็เขาล้นเหมือนกัน
นางนวล แม่นี้นะครับ ผมมีท้องติดยังมี
แล้วก็ผสมไปแล้วเหมือนกันนะผสมวันเดียวก็
ติด นะครับ ซื้อ2ได้3นะครับ ผมพี่เพื่อนนะครับ
ผสมไปแล้ว
พี่น้องเกษตรกรนะครับ ผม ที่กำลังหาวัวเลี้ยงนะครับ ซื้อไปคุ้มนะครับ ยกชุด เท่าไหร่นะ150,000
150,000แล้วอีก
150,000สมมติว่าถ้าแบ่งป้าจะขายไหม ถ้าสมมติว่าเขามาแบ่งคู่อย่างเงี้ย
แบ่งก็มาดู
แบ่งก็มาดูเอาโทรคุยกันเอาเนาะ
โน่น
โทรคุยกันเอา
อีแม่แดงโน่นอีแดงประมาณ คู่โน่นอีกแม่ลูก
ไปดูกัน
ไอ้นั่นแม่มันลูกมันจะเป็นงัวนางแล้ว
แม่นางนวลนะครับ จะเป็นลูกสีแดงเพศเมียนะครับ ผมส่วนแม่ขาวแม่แรกนั้นก็จะเป็นลูกเพศผู้ นะครับ ผม
แต่อีเนี่ยมันเป็นลูกมันป่วยเป็น
อีด้วนล่ะ
lumpy skin เนี่ยรอดตายเนี่ยหางก็เลยด้วน
ลูกอีแดงเนาะ
ลูกอีแดงเนี่ย
อีแดงนี้
อันนี้
แดง
เนี่ยแดงนั่นแหละ
แดงนี้นะครับแดงนี้เนี่ยคู่กันเนี่ยท้ายคู่กันนี่ครับ
คู่กันนั่นแหละ เนี่ยนะลูกมัน จะเป็นงวนจะเป็น
เป็นอะไรนะ
มันจะเริ่มเป็นสาวจะเป็นสัตว์แล้วนะ แต่มันไอ้ที่มันเป็นอย่างนั้นคือมันเป็น lumpy skin ไง
ครับครับครับ
ทีนี้หางมันก็เลยขาด
แล้วทีนี้เป็นเพศเมียนะครับ
เพศเมีย
เพศเมียแล้วก็แม่เขา
แต่ อีแม่มันยังไม่นั่นเพิ่งจะคลอดลูกใหม่
ผสมยัง เพิ่งจะคลอดลูกใหม่แต่ลูกตาย
ลูกมันตาย
ลูกมันตายนะครับ
ออกกลางคืนเขาเหยียบกันแล้วมั้ง
ออกกลางคืนด้วย เนี่ยท่านไหนที่มองหาวัวที่สายพันธุ์ดีๆนะครับ แนะนำเลยนะครับ เป็นสายบรามัน
ประมาณ
ผสมอะไร
ไอ
ป้า
ไอหัวโล้นนะเขาเรียกอะไรก็บามันแท้ไม่ใช่หรือ
เป็นบรามัน
แต่เราผสมบามันไว้แต่มันออกมาเป็นอย่างนี้หมดอ่ะ
ดูนะครับ สวยมากแล้วก็เนื้อหนังมาดีนะครับหนังย่นๆมันจะตัวใหญ่นะครับจากพ่อบรามัน
โครงสร้างมันใหญ่ไง
โครงสร้างใหญ่แล้วหัวโล้นด้วยหัวไม่ได้ทำอะไรนะเนี่ย นะเดี๋ยวให้ดู
เขาก็ไม่ได้กี้แต่มันเป็นโล้นเอง
ให้ดู หัวโล้นเองนะชอบเล่นด้วยนะครับผมชอบเล่นด้วย นี่คือ
ไอ้นี่มันกินกล้วยแต่เล็กมันก็เลยเชื่องคน
ลูกแม่ขาวนี้ นะครับท่านไหนต้องการนะครับแม่ลูก ซื้อ2ได้3นะครับ หรือว่าจะยก6ตัวไปเลย
จะยกฝูงก็ได้
นะครับ3แม่ นะครับ3ลูกเนาะ
อย่าดื้ออย่าดื้อ
แล้วก็อันนี้น่
ไอ้นี่น่าจะท้อง2 เดือน3 เดือน
าจะท้อง3 เดือนนะครับป้าเขาบอกนะครับผสมกับพ่อบรามันแดง
ผสมบะมันแดงไว้
พ่อบรามันแดงไว้นะครับผม
เราผสมเทียม
แล้วที่จริงแล้วนะครับ เป็นวัวที่เป็นลูกผสมนะครับน่าเอาไปพัฒนาต่อน่าเอาไปเลี้ยงนะครับเกษตรกรพี่น้องพี่เพื่อนนะครับที่กำลังมองหาอยู่นะครับ
ดื้ออย่าดื้อ
นี่แหละถ้ายกชุดเลย150,000ราคาก็คือไม่มีเขาเรียกว่า
ไม่บอกผ่าน คือ
คือต่อรองไม่ได้นะครับ150,000ก็คือ
นั่นแหละไม่ได้บอกผ่าน
ไม่ได้บอกผ่าน นะครับผม ก็ประมาณนี้ นี่ ให้ลูกมาสวยด้วยนะครับ
น่ารักนี่เฮ้ย
สวยมากน่ารักน่ารักเนี่ย <laughs> ดูดิ
ดื้อ
กำลังดื้อนะครับหนังย่นดีนะครับฝากนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้หนุ่มเกษตรด้วยนะครับผม
เนี่ยเอา
นี่คลิปนี้นะครับท่านไหนที่
ไว้ทำพ่อได้นะเนี่ย
ทำพ่อได้เนาะ
มันสวยมันสวย
นี่ตัวนี้สวยสวย เนี่ย จะแบ่งแยกก็ได้นะครับแล้วโทรมาคุยเดี๋ยวเอาเบอร์โทรดีกว่าอ้าวเบอร์โทร
083
083
960
960
4089
4089นะครับป้าต้อมนะครับเดี๋ยวหนุ่มเกษตรจะทิ้งไว้ใต้คลิปให้นะครับผม โทรมาสอบถามนะครับคุยกับป้าเขาถ้าจะแยกนะครับถ้าจะแยกแม่ลูกอย่างเงี้ยนะครับโทรมาคุย
แบ่งได้
ตกลงราคาแล้วก็มา เรื่องรถรับส่งนะครับก็ต้องตกลงกันค่าน้ำมันก็ต้องคุยกันนะครับผม ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้ไปถ่าย ควายที่ไหนนะครับผมก็มีเวลาก็เลยอยู่ข้างบ้านหนุ่มเกษตรพอดีนะครับก็เลยมาถ่ายให้ป้าเขานะครับเผื่อท่านไหนที่มองหาวัวสายพันธุ์
ประมาณ
สวยๆบามันนะครับเอาไปเลี้ยงหัวโล้นๆนะครับตอนนี้เขากำลังหากันหัวโล้นๆแล้วเนื้อหนังดีๆนะครับเนี่ยฝากไว้นะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับวัวอยู่จังหวัดชัยนาทนะครับอำเภอบนรมนะครับ
หางน้ำสาคร
หางน้ำสาครนะครับผมเดี๋ยว เบอร์โทรนะครับจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับผมสวัสดีครับ